ก็เนี่ยบอกนี้แล้วไง สวัสดีค่ะผู้ชม เนี่ยเจ๊ฝน J4 ภาค กำลังจะทาน
ข้าวเปียกเส้น
ข้าวเปียกเส้นของยวนใช่ไหม
ใช่เส้น import จากเลย
ข้าวเปียก import จากเลยนะคะ ไปเที่ยวมาดูซิจะปีหนึ่งแล้ว ยังซื้อมายังไม่ได้กินเลยค่ะ วันนี้โอกาสดีเป็นโอกาสดีเราก็ มากินนะคะ มาทำค่ะ ผู้ชมค่ะ เราก็ใส่นี่ด้วยนะคะ เราชอบใส่มะนาวหรือว่าใส่ผักชีแล้วก็ใส่ เห็ด เจียวนะคะน้ำมัน
เจียว
อันนี้ของลูกค่ะลูกกิน เนี่ยของลูกก็สวย ของลูกสวยกว่าของมาม่าเลย เนาะเอาเลยค่ะ กินเลย โอเค กินก่อนนะ
อืม
แล้วเขาร้องเพลงตั้งแต่เช้า
<laughs> ไม้ยังอัดไว้อยู่ใช่ไหม
อัดอยู่
โอเค
แป๊บเดียว
อืม
ให้พ้นสัก6 นาทีก็ได้ ไม่เป็นไร
โอเค
โอ้ย จะใส่มะนาวด้วยเหรอ
ลองชิมดูก่อนปรุงตามที่ชอบ
อืม อืม ไม่ต้องใส่แล้ว
เดี๋ยวใส่ ชิมมาแบบพอดีแล้วนะอ้วนชิมก่อน
อืม
อร่อยอร่อย
อ้วนชิมก่อน
ต้องชิมก่อนนะ
ไม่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 
อืม ไม่รู้ว่าชอบรสไหนถ้าอยากแซ่บก็ใส่พริกใส่พริกไทยเออ
ไม่ เอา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  พริกไทย ต้องใส่พริกไทย
ถ้าอยากกินแบบชิงชิงชิงจืดจืด
อ๋อข้าวเปียกอีสาน
อืม
เอา เขาพูดกันตั้งนาน
แต่เขาทำอร่อยกว่า
เออ
เอออร่อยกว่าเยอะเลย
อร่อยก็เยอะ
มันอยู่ที่
ที่ใส่หรอก
เครื่อง
เครื่องหรอกเพราะว่าจริงๆถ้าเครื่องที่เป็นชอมันใส่หมูยอใส่อะไร
ใช่ ใช่ ที่เราไปกินนะมันโดนลวก
ไม่รู้จะใส่อะไรให้ละ
<laughs> ใส่แต่ผัก
ใส่แต่เห็ดหอมไม่
ใส่แต่ผักกับไข่ ไข่ไม่ใช่เหรอ
รอบนั้นไม่มีไข่เลยน้ำซุปกับเห็ดหอมเลยจ้ะ
เออ เพียวเพียว
นี่นะคะผู้ชม บอกว่าคุณป้าคุณป้ามากิน ข้าวเปียกด้วยกันนะ
เหมาะกับกินหน้าหนาวด้วย
อืม
อืม
เส้นมันร้อนดิ
ใช่
อมความร้อนไง
อืม
เขาเลี้ยงส่งราชการเนี่ยเลย
เขาเลี้ยงส่ง
หมดวันละ
ม้าอัดไปอยู่นะ
ไม่เป็นไรพูดอย่างนี้
ใช่ใช่บอกมันก่อน
อืม
มันขี้เมา
คิดดีพูดดี อืม ใส่พริกไปนิดหนึ่งอร่อย
อืมเราที่ชอบเลย แต่ปรุงให้แบบ <coughs> ปรุงมากลางๆเลย
อร่อยเลย
อืม
อันนี้เต้าหู้นะเนี่ย กากเต้าหู้นะ ทอดจนกรอบ
ใส่เคียวเนี้ยอร่อยเลย
อืมอืม
ใส่ไว้5 ถุง เคียว
ได้ได้
มี2 ถุงไม่มีใส่ในตู้เย็นเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเคลียร์เอานั้นออกมา เอาสตอออก เอามาแกะ
อืม เย็นนี้ผักดีกว่า อืม น้ำซุปก็ต้มฟักที่ค้างอยู่นะ ต้มฟักที่มาทำมันนั้น
อืม
เหลืออยู่ก้นหน่อยหนึ่ง
พอดีน้ำมันพอดี
ใช่ <coughs> แต่ก็มันเหลือน้อยมากไงมาปรุงใหม่แต่ว่าเอานะเป็น
อืม
เป็นสารตั้งต้น
อืม ก็เอาอัน อะไรนะ น้ำ เป็นชิ้นๆนะ มาจากบ้านป้าเพน
อะไรอะ
ฟัก
อืม
ฟักน้ำ
อ๋อไอ้ลูกนี่
ก็เรากินแล้วไงก่อนนี่แหละ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs> ยังเป็นหันไปหาอยู่อันนั้นมัน
อืม นึกว่าไอ้ที่ในหม้อก็มาจากบ้านประเพณี
อืม เนาะ
อืม ในตู้
เป็นชิ้นอยู่ในตู้
กินถ้วยเดียวก็อิ่มนะ มันเหมือน